ช่วงนี้ตลาดเทรดยากใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการทำกำไรที่ผมใช้มาตลอดในวันที่ตลาดเทรดยากเชื่อไหมครับว่าสถานการณ์ตลาดตอนนี้หลายคนดิ่งเบลอหรือว่าไม่อยากอยู่ในตลาดนี้แล้วเสียไปมากกว่าที่ได้มาเทรดแล้วเมาตลาดเมากราฟบางคนถึงขั้นอยากพักอยากออกตลาดไปเลยจริงเรามีสิทธิ์คิดได้นะผมก็เคยคิดเพราะเทรดแล้วหันไปทางไหนก็มีแต่เสียครับมีแต่โดนมีแต่ผิดทางบางครั้งมันมืดมนหมดเทรดยังไงก็โดนแต่เชื่อไหมครับว่าความรู้สึกแบบนี้ผมเคยผ่านมาหลายครั้งแล้วยิ่งอยู่ในตลาดนานยิ่งผ่านมาเยอะผ่านมาจนจำอะไรไม่ได้แล้วว่าผมโดนมากี่ครั้งตอนไหนที่ผมท้อบ้างตอนไหนที่ผมไม่อยากไปต่อแล้วผมก็กลับมาถามตัวเองว่าผมจะรอดหรือผมจะร่วงคำถามถัดมาคือผมถามตัวเองว่าเรายังทำแบบเดิมๆอยู่หรือเปล่าผิดพลาดแบบเดิมหรือทำซ้ำๆแบบเดิมๆไม่ยอม cut loss ก็โดนลากแบบเดิมค่าเทรดแบบเดิมๆพอร์ตแตกแบบเดิมๆตอนนั้นผมคิดว่าถ้าผมยังเทรดแบบนั้นอยู่ผมคงไม่รอดแน่นอนผมเคยเจอประสบการณ์ที่ผิดพลาดซ้ำๆมาแล้วมานั่งคิดว่าเราทำแบบนั้นไปทำไมถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆหมดตัวแน่นอนแล้วคำถามคือเราจะปรับหรือไม่เราจะปรับเรื่องเทคนิคให้มันมี win rate มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปรับเรื่องความเสี่ยงให้มีผลตอบแทนต่อความเสี่ยงมากกว่าหนึ่งต่อหนึ่งปรับเรื่องของการถือทนตามระบบให้ได้ไม่ปิดไปก่อนหรือเราจะปรับเรื่องการเพิ่มหลอดลดหลอดที่ไม่เป็นไปตามอารมณ์แต่เป็นไปตามพอร์ตที่โตขึ้นถ้าคุณยังเทรดไม่นิ่งอย่าเติมเยอะครับไม่งั้นคุณจะเจอแบบผมเหมือนเมื่อก่อนก็คือเติมจนหลอนยอดถอนไม่เคยมีเลยครับตราบใดที่คุณยังจับทางตัวเองไม่ได้อย่าไปเชื่อใครครับว่าคุณต้องเติมเงินมาเทรดเยอะแต่ให้เชื่อตัวเองครับว่าเราเนี่ยพร้อมหรือยังคุณจะได้กำไรหรือขาดทุนในตลาดยังไงคุณก็ต้องรักษาทุนไว้ก่อนเพราะอย่าลืมนะว่าถ้าคุณยังไม่รวยในตลาดนี้มันคือช่วงระยะฝึกงานจากตลาดถ้าคุณเจ๊งตั้งแต่ฝึกงานยังไงคุณก็ไม่รวยครับผมเคยลองหมดแล้วครับสิบปีในตลาดของผมเทรดยาวเทรดสั้นเทรด day trade เทรดมั่วๆจังหวะเทรดมึนจังหวะเทรดชนข่าวจังหวะเทรดชนเฟดต้องมีเงินมาจ่ายค่างวดจ่ายค่าข้าวจ่ายค่าอื่นผมสนใจแค่ว่าทุนผมต้องห้ามเสียไปครับกับกำไรที่ได้มาเท่าไหร่ผมเอาหมดนอกจากกำไรที่ผมหวังจะได้แล้วสำหรับผมการเข้าเทรดหนึ่งครั้งเนี่ยจะกำไรหรือขาดทุนสิ่งที่ผมได้มาคือประสบการณ์ครับและคลังความรู้อีกมหาศาลที่ผมจะใช้ในการเทรดในครั้งถัดไปได้อาชีพนี้นะครับคืออาชีพของการสร้างความหวังในทุกๆวันทุกๆชั่วโมงทุกๆนาทีเชื่อไหมครับว่าเราอาจจะเคยเบื่อท้อเซ็งแต่เราต้องรีบกลับมาให้ไวครับเพราะถ้าโดนครั้งหน้าเอาใหม่ครั้งนี้แพ้ครั้งหน้าเราต้องสู้ใหม่ครั้งนี้อ่านกราฟผิดครั้งหน้าเราต้องไม่ผิดแล้วและถ้าในทุกๆวันคุณไม่สามารถสร้างความหวังจากตลาดนี้ได้คุณจะไม่รวยในตลาดนี้และคุณจะแพ้ออกไปจากตลาดนี้ก่อนแน่นอนดังนั้นผมจะใช้สิ่งที่ผ่านมามาสร้างความหวังก่อนเสมอก่อนที่ผมจะเริ่มหาเงินก่อนที่ผมจะเริ่มเทรดและผมจะรอคอยความหวังให้มันเกิดขึ้นจริงๆรอได้ก็รวยได้ครับเราไม่ได้รอแค่เงินครับแต่เรารอกราฟให้มาตามที่ท่าถนัดในการเทรดและเมื่อตลาดมาถึงเรารอได้เราเข้าเทรดได้ของแถมที่เราจะได้นั่นคือกำไรนั่นเองครับเราจะได้หรือเราจะโดนที่ผ่านมามันไม่สำคัญครับแค่อยู่กับมันให้ได้ทุกวันครับสิ่งที่พลาดก็พลาดไปแล้วทำอะไรไม่ได้ครับเราตั้งความหวังใหม่ครั้งหน้าเอาใหม่จงเทรดได้ดีกว่าเดิมทุกครั้งแล้วเราจะไปต่อได้จากตลาดนี้เสมอสำหรับผมโค้ชเจมส์สอนสั้นขอเป็นกำลังใจให้นะครับใครดูคลิปนี้จบพิมพ์ความหวังใต้ช่องคอมเมนต์ครับ